สวัสดีครับทุกคน นะวันนี้นะผมก็ไปเจอรีวิวร้านหมูกรอบร้านหนึ่งมานะครับ ก็เลยตามรีวิวมากินนะ นี่ อยู่ตรงนี้นะฮะชื่อร้านเฮียตี๋ ชอบางกรวยนะครับ เป็นร้าน ดังในโลกโซเชียลอยู่นะ เออไปเดี๋ยวไปกินข้างในกันนะครับว่า เป็นยังไงนะหน้าตา
น้ำตา ถูกโฉลกเลย
ขายดีขนาด
ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
วางนะวางนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม้บอกน้ำมันอร่อย
ได้มาละ ข้าวหมูกรอบนะฮะ เยี่ยม ชิมดิ ชิมยังไงก่อนดี
รสเข้มมากเลยอ่ะ ใส่อะไรอ่ะก็น้ำส้มหน่อยนะ
อืม
สดดีอ่ะ
นี่ เติมน้ำส้มนิดหนึ่งตัดเบรกเป็นการเบรก
อืมกรอบมาก กรอบมาก กรอบเหมือนกรอบเหมือนแคบหมูอะป่ะ <laughs> ไม่ต้องน้ำจิ้มก็อร่อยนะ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มดูก่อน <coughs> อืม อร่อย
น้ำเข้มไปหน่อย
อืม อร่อย สั่งธรรมดาได้ไข่ซีกเดียว สั่งพิเศษได้ไข่ครึ่งฟอง จานนี้พิเศษเจ็ดสิบนะ ก็ไม่แพงนะ ชิมเกาเหลานะครับ ชิมน้ำซุปกัน ได้ปรุงอะไรปะ อร่อยเลย อืม
คนอื่นต้องใส่น้ำส้มแต่แม่ไม่ใส่
ใช่ อร่อยแล้ว แต่ว่าส่วนตัวไม่กินข้างใน
มีหมู
อืม แต่อร่อยไหนขอชิมหมูครับนะ ที่ไม่ใช่หมูกรอบมีปะ
หมูกรอบแต่ว่าก็ เออแช่น้ำก็จะนิ่มไปหน่อย
ไม่เอา อ่ะ คืน อร่อย ให้พ่อชิม โอเลี้ยง อืม อร่อยเข้มข้น
เยอะเกิน โอ้โหเลือด นี่ตาย
อืม อืม คำสุดท้ายแล้ว อร่อยมาก อันนี้คือชอบ อืม
ก็คือ ลองกินเลือด
ดูเลือด
นุ่มมาก
ชิ้นใหญ่ๆ
อืม
แต่ว่าต้องตัด
นุ่มนุ่มเลือดก็อร่อย
อืม อร่อย อร่อย มา ขอกินไส้สักคำแล้วกันนะ อร่อย
ซื้อก๋วยจั๊บแล้วเราซื้อเกาเหลาแล้วก็กินกับข้าว
โทษนะครับ สั่งกลับบ้านหน่อย
พอพอสั่งกลับบ้านก็
เอาข้าวหมูกรอบกลับบ้านปกติ
พิเศษหรือธรรมดาคะ
พิพิเศษเลยก็ได้
ธรรมดาครับ ไม่กินธรรมดาแยกน้ำปกติแยกอยู่แล้วโอเคครับ แล้วก็
แล้วก็เกาเหลา
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บหรือเกาเหลา
เป็นเกาเหลาก๋วย
จะเอาอะไร
ก๋วยจั๊บเนี่ย
เอาเอางั้นเอาก๋วยจั๊บ
เอาก๋วยจั๊บ
เออจะเอาเกาเหลาเหรอมันมีเกาเหลาเหรอ
ก็เป็นเกาเหลาก๋วยจั๊บไม่มีเส้นแค่นั้นอ่าจ้ะก็จะเป็นก๋วยจั๊บกับข้าวหมูกรอบนะ
อ๋อ ก๋วยจั๊บ ครับ
ค่ะ
เอาก๋วยจั๊บเอาพ่อจะกินก๋วยจั๊บ
ครับ ไอ้ตรงนั้นที่จอดรถของร้านเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้าจอดได้เลย
อ๋อโอเค
อ่าหนูเช่าไว้ให้ลูก
งั้นแสดงว่าไม่ผิด
ลูกค้าจอดโดยเฉพาะ
อ๋อโอเคครับ
จ้ะ ลูกค้ามาเข้าจอดได้เลยเป็นของที่ร้านอยู่แล้วจ้ะ
ก็เมื่อกี้เข้าไปจอดแต่ไม่แน่ใจก็เลยถาม
เยี่ยมเลย
อ๋อได้ได้มามาจอดได้เลยปลอดภัยด้วย
โอเคครับดีเลย
จ้ะ
มาก
จ้ะเวลามาเข้าจอดได้เลยจ้ะ
ครับ
ได้จ้า เอ่อโต๊ะสองก๋วยจั๊บ
เอาละครับก็อิ่มแล้วนะตอนนี้อร่อยมากนะครับ ตัวนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่มากินร้านนี้เนี่ยสามารถจอดรถได้ร้านนี้เลยนะก็คือร้านนี้เนี่ยถามที่ร้านที่ร้านเขาบอกว่าอ่าเขาเช่าให้คนจอดรถนะครับแล้วก็จะได้มากินที่ร้านเขาได้ อร่อยมากเยี่ยมมาก ถูกใจเลยครับร้านนี้